ดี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 เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
ดีนะตีดีตีเดินก่อนตีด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 ีขา
โอ้โอ้เออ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  ไป น้ำเนมิ่งว่า
ถึงบอลนี่ถึงบอลนี่
มึงนอกไปนู่น
ไปแล้วเร็ว
ไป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  เอ้เราดิ ไปเลยไปเลย
โอ้พุ่นพุ่น
ครับ ไปมิ่งมงคล Channel ครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ลองใส่ชุดให้กับลูกชาย นัก costume นะฮะวันนี้เป็นลายดอกนะครับผม ลองดูใส่ว่าคุณแม่ส่งมาให้ช่วง
หลังสงกรานต์
หลังหลังสงกรานต์นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวได้ใส่ดูว่าจะเป็นไง นะจะจะใส่ได้ไหมนะฮะลองดู
ค่ะ
นะครับ จากคุณแม่อาจารย์แม่สุนันท์นะครับวินิจสกุลไทยนะครับผม ขอบพระคุณครับที่ความรักความเมตตานะครับผมเดี๋ยว
เราเคยลองใส่ให้อยู่นะแต่ตอนนั้นคือนั่งแบบนั่งดึงอย่างคักเลยค่ะ
ใช่ ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะต้องลองดูครับตัวนี้
มาดูกันนะคะว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
มีปอกขาด้วยครับปอกขา
พุ่นอ่ะนั่งทาละพ่อนั่งทาละครับ
อันนี้มาลูกอ่ะ
มาค่ะมา
อันดับแรกต้องใส่อะไรก่อน
มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เต่าอ้วนเต่าเมาปุ่นเพิ่น นี่
ยังไงไม่เห็น เดี๋ยวก่อนดูก่อน
ไหนดูสิ
อื
ช่วงนี้เขาแบบ
ม
เขาฮิตมากเลยนะชุดแบบเนี้ย พี่บัว พี่นาโนพี่ชื่นเนี้ย ซุ้มพ่อเขียวนะคะแล้วก็พี่พี่อุ้มบุญก็ใส่นะคะวันนั้นน่ารักมากเลยถ้าใส่ได้นี่คือแบบ
เอา มาเนี่ยมา เอา มาดิ
น่ารักมากนะคะแม่เอานี่นี่
เอา เอาอี
นี่แม่นี่แม่ เอา
แต่ก็มันก็ป้อนหมาเขาจะป้อนยังไงเนาะ มันต้องคนคนหนึ่งเซคนหนึ่งป้อนเดี๋ยวเนาะที่ที่
ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ ตัวต้องใส่คอตุ่มจากคนเนาะงานนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนวะ
อ่ะ นี่เราจะ ล่อด้วย
ทางไหนทางไหนหางไหนหัวนี่
นมแพะนะคะ ข้างนี้เนี่ยนี่
ต้องเห็นหัวเนาะ
เอามา
ใส่ ใส่ใส่บน
อ่ะ ล่อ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 ด้วยน้ำแพะค่ะ เนี่ย อ่าเร็วๆเด้อคอตูม อ่ะ
โอ้
เออ มาลุ้นนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพ่ออ้วนนะคะว่าจะสำเร็จหรือไม่กับภารกิจ
โอ้ กิโลเมตรไหมครับ
นี้นะคะ อ่ะสู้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 ๆครับพ่อครับสู้ๆครับ กระเทียมละเม็ดนี่ล่ะโอ้ยนมแพะถุงใหญ่หนึ่งแล้วบ่เนาะกับการแต่งชุดนี่
โอ้
เอาเสือกมามัด มาต่อเสือกต่ออ่ะอ่ะอ่ะเออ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 อ่ะนี่อ่ะอ่ะอย่าอย่าดึงอย่าดึงอ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าดึงอย่าดึงฮะ ฮะ
เอออ่ะใส่หมวกด้วย
เอา
อ่ะหนูน้อยหมวกแดงโอเวอร์แมนหมวกแดง
เอา
เป็นเอ่อเซตนะคะ อ่ะ เอออ่ะนี่อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะ เออเอา
เอา
เอาเอาอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะอ่ะ เออ เออ เอาแต่งดีๆเอาแต่งดีๆ เออ มาเต้นบัดที่นี่
เอา
ใส่ชุดแล้ว เอ้า
ตีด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 ีตีดีตีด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 ีตีเฮ้
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้
ตีเฮ้ตีดีตีเต้นกันตีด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 ี ฮะฮะ มานี่มามาเอาเอา
คุณแม่คะ สายรัดสั่นค่ะ
มานี่มาเอา
เนาะ
เอา เนี่ยเขาบอกเด็ก
นี่เด้นี่พี่ นั่นโบ
มาเลยมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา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 เออเอา เอา
เออเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลยไปเลย ไปเลย
มัดบ่ถึงกันล่ะค่ะคุณแม่
ไปนี่ไปนี่ไป
น่ารักนะคะถ้าถ้าใส่ได้
มามามา มานี่มาเอาเอา
โอ้ยปิดตาลาครับปิดตาครับ
ไอ้ยา ไอ้ยามามาเอาเอา
เออ มิติใหม่ของการใส่หมวกนะคะ มามาเต้นก่อนมาเต้นก่อนแล้วเล่า
มามามา เร็วมาเอามามามา
<laughs>
เออมามาเก็บมามามาใส่ลงมาใส่มามา
เออเอ้ย
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา มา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 
คุณแม่ก็ตั้งใจทำมาให้นะคะคุณแม่
นี่มันนี่แม่ มาเร็วมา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 
ได้
เก็บมา
ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ
เอา เอา มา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 ไอ้ยามามานี่มา เก็บมาเร็วเก็บมาเก็บ
อืม
เอา นี่ขานี่ เอา
ถอดออกถอดออก เป็นยังไงถือว่าสำเร็จบ่ภารกิจนี่
บัว บัว ไม่ใช่เลย
มามาจ้ามาได้ได้ผูกอยู่มาเลย เอามาให้มิ่งเต้นนั่นเด้มิ่งก็เต้นเป็นละเด้ เฮ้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  มามาเร็ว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  นั่นสายสายไอ้ สีแดงอีหยังข้างหนึ่ง มาจ้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
จับมันเฮ้ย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  ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาหาดิ เอ้าเฮ้ย
ปาด
เฮ้ย
เฮ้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 โอ้โอ้โอ้เออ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  ไป น้ำเน่มิ่งว่า
ถึงนอกไปนู่น
โอ๊ย
ไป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  เอ้เราดิ ไปเลยไปเลย
โอ้พุ่นพุ่นเฮ้ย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 
เฮ้ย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  ไปไหนเร็ว
เออ
อย่าดิ
ตกมันแล้วตกมันนั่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 น
ไม่เดี๋ยวดิ เอาเอาเห็นพี่ละเอาได้ดิ
เออ เออ
อยากไปต้องขอได้ดิ เฮ้ย
ศูนย์
เฮ้ย
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว พุ่น
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อยากไปน้ำพี่ปี
ดูเสียงเพลงไม่ได้เลย งั้นก็มามามาไอ้นะ ครับผมฮึบฮึบฮึบเออฮึบเออฮึบขึ้นสูงขึ้นเออเออสูงฮึบสูงสูงมาสูงโอ้สูง มาสูงสูงสูงไปแล้วไปแล้วไปเลย จับม่วงกันนี่ ฮึบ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 มันฮึบ
อืม
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบหนึ่งสองเอ้ย
บัดเอาซะแท้กะบ่คือเนาะ
เฮ้ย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 ขานี่ขานี่
เออ
เฮ้ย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 
เออ อันนี้คือศูนย์ได้นี่บ่แม่นหยังได้นี่เออ
เฮ้ย
คือศูนย์ได้นี่
เฮ้ย กับม้วนเจ๊
<laughs>
ตรงนี้มามามา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะฝากความน่ารักของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผมกัน ทำไปดิ ทำไปดิ ครับฮึบฮึบฮึบ
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ
ฮึบอ่ะฮึบเร็ว ไม่ดี ไม่เล่น
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฮึบไม่ด่าไม่ด่าเฮ้ยอ่ะ ฮึดฮึดฮึดก่อนฮึดก่อนขามือ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มือฮึดฮึดอ่ะฮึดอ่ะ
อ่ะครับขอบคุณสวัสดีครับรอๆกันแล้ว
ครับรอครับรอกันเร็ว ครับผมครับรอกันเร็ว ไม่เอาไม่รอไม่เอาทำไม บอกเอามาละ บอ ตามตามเนี่ย ครับตาม ดีไหม บอดีทำไม อีก มาละ เอารอดิรอรอสิรอรอ